ครับผม มื้อนี้ผมคือสิพามาเฮ็ดปลานิลนึ่งสมุนไพร นี่ครับ นี่คือปลานิลที่สับแล้ว ตัวใหญ่ๆ เลย สับเป็นชิ้นครับ นี่คือเครื่องสมุนไพรมันครับ มีข่า ตะไคร้ ผมสิใส่ขมิ้นสดลงไปนำครับ แล้วก็พริกสด กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเราสิเอามาโขลกรวมกัน นี่ครับ เอาทุกอย่าง ใส่ครกเลย แล้วเราสิโขลก โขลกครับ โขลกให้หยาบๆ นี่ครับ โขลกให้หยาบๆ เดี๋ยวเราสิเอาใส่ปลาครับ นี่ครับ หยาบประมาณนี้ โขลกเสร็จแล้วก็เอาใส่ปลาเลยครับ นี่คือเครื่องสมุนไพรที่เฮาโขลกว่าหั่นเนี่ย เอาใส่ปลาครับ นี่คือเกลือนะครับ 1 ช้อนชา ใส่ลงไปครับ เกลือ 1 ช้อนชา ผมสิใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยครับ นี่ เพื่อความเข้มข้นอูมามิ นี่ครับ ใส่ลงไปนิดหน่อย ผงปรุงรสครับ นี่ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส แล้วก็พริกซูครับ พริกซู 1 ช้อนโต๊ะเลย นี่ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปครับ นี่ แล้วก็คน คนครับ ให้เครื่องสมุนไพรเข้าปลา นี่ นี่ครับ พอเฮาปรุงแล้ว เอาใส่หม้อ ใส่ซึ้งนึ่งเลยครับ ปลานิลนึ่งสมุนไพร นี่ครับ แซ่บๆ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ เลยครับ นึ่งไปครับ นี่ปลานิลนึ่งสมุนไพร แต่ว่าผมสิใส่ต้นหอมผักชีลาวลงไปนำครับ โรยหน้า ตอนนึ่งครับ นี่ นี่ครับ สวยงาม ปิดฝาครับ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปลานิลนึ่งสมุนไพร ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ กับเมนูนี่เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยาก นี่ครับ ปลานิลชิ้นใหญ่ๆ แซ่บๆ เลยครับ นี่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ กับเมนูนี่ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ